สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 11.18 นะครับ กล่องทึบแสงใบหนึ่งนะครับมีลูกปิงปองขนาดเท่ากันนะครับ แต่ละสีนะครับต่างกันนะครับ บรรจุ เป็น สีแดง 5 ลูกครับสีเขียว 6 ลูกครับสีน้ำเงิน 8 ลูกแล้วก็สีดำ 6 ลูกครับ ถ้าหยิบลูกปิงปองโดยไม่มองลูกปิงปองในกล่องขึ้นมา 1 ลูกนะครับ ก็คือสุ่มหยิบมา 1 ลูกนั่นเองนะครับข้อความใดเป็นจริงครับ <coughs> นะครับข้อความใดเป็นจริง <coughs> ก็ช้อยข้อที่1นะครับเขาบอก ลูกปิงปองแต่ละสีนะครับมีโอกาสหยิบขึ้นมาเท่ากันนะครับข้อนี้ถูกหรือผิดครับ ข้อนี้ผิดนะครับ ผิดเพราะอะไรดูนะครับมีลูกปิงปองทั้งหมดกี่ลูกครับมีสีแดง 5 ลูกสีเขียว 6 ลูกนะครับ สีน้ำเงิน 8 ลูกแล้วก็สีดำ 6 ลูกในกล่องนะครับมีกี่ลูกครับทั้งหมดลูกปิงปอง จับบวกกันเลยครับ5บวก 5บวก6นะครับบวก8นะครับแล้วก็บวกอีก6นะครับได้ทั้งหมดกี่ลูกครับ6บวก6เป็น12 12บวก8เป็น20นะครับ20บวกอีก5เป็นทั้งหมดมี25ลูกนั่นเองนะครับ โอกาสที่จะหยิบได้สีแดงครับโอกาสที่จะหยิบได้สีแดงนะครับคือ ในรูปสีแดงนะครับมีทั้งหมด5ลูกนะครับโอกาสที่จะหยิบได้ก็คือ5ส่วน25นั่นเองครับ ต่อไปครับสีเขียวครับ สีเขียวมีกี่ลูกครับสีเขียวมี6ลูกนะครับโอกาสที่จะหยิบได้สีเขียวคือ6ในเท่าไหร่ครับ6ส่วน25นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสีน้ำเงิน น้ำเงินนะครับมีกี่ลูกครับ8ลูกนั่นเองนะครับโอกาสที่จะหยิบได้สีน้ำเงินเป็นเท่าไหร่ครับก็คือ8ส่วน25นั่นเองนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะหยิบได้สีดำครับ สีดำมีกี่ลูกครับ6ลูกนั่นเองโอกาสที่จะหยิบได้สีดำคือ6ส่วน25นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ น้องๆว่าเห็นไหมครับช้อยข้อ1เขาบอกว่าโอกาสหยิบได้เท่ากันไหมครับแต่ละลูกไม่เท่ากันเลยนะครับ5ส่วน25 6ส่วน25 8ส่วน25 6ส่วน25นะครับไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นช้อยข้อ1ไม่ใช่นะครับ ต่อไปช้อยข้อที่2ครับลูกปิงปองสีแดง ไม่มีโอกาสถูกหยิบขึ้นมาอย่างแน่นอน ลูกสีแดงนี่ลูกสีแดงนะครับไม่มีโอกาส ถูกหยิบขึ้นมาแน่นอนเป็นไปได้ไหมครับไม่ใช่ก็นี่ครับโอกาสมันคือ5ใน25นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ช้อยข้อที่2ก็ไม่ใช่นะครับต่อไปช้อยข้อที่3ครับ ทุกครั้งที่หยิบลูกปิงปองจะต้องได้สีน้ำเงินเสมอ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าโอกาสที่จะหยิบได้สีน้ำเงินเสมอต้องเป็นเท่าไหร่ครับ โอกาสที่หยิบได้เสมอก็คือหมายความว่าต้องทำไมครับ ต้อง โอกาสที่หยิบได้นะครับ ได้เสมอก็คือต้อง 100% นั่นเอง 100% คือหมายความว่า 25 ส่วน 25 นั่นเอง แต่โอกาสที่หยิบได้สีน้ำเงินแค่เท่าไหร่เองครับ8ส่วน 25 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น choice ข้อนี้ก็ไม่ใช่นั่นเองครับ ต่อไปครับ choice ข้อที่ 4 ครับเหลือ 3 choice ไม่ใช่แล้วงั้นก็ตอบ choice ข้อที่ 4 เลย นะครับ choice ข้อที่ 4 ถูกยังไง โอกาสที่จะหยิบลูกปิงปองสีเขียว และสีดำ เท่ากัน สีเขียว สีเขียวเท่าไหร่ครับ6ส่วน25 เห็นไหมครับ สีดำเท่าไหร่ครับ ก็6ส่วน25ครับโอกาสที่จะหยิบได้เท่ากันไหมครับ ได้เท่ากันนั่นเองก็คือ6ส่วน25 เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นช้อยข้อที่ 4 เป็นคำตอบนะครับ